Ultra Processed Food สั้นๆว่า UPF อะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างน้อยเราได้ aware ถึงข้อเสียของสิ่งสิ่งนี้ที่จะกระทบกับร่างกายเราในระยะยาวใช่ปะ
อืม
นอกจากว่ายศจะทำอาหารกินเองทุกมื้อแล้วก็กินน้ำเปล่าอย่างเดียวอะไรเงี้ยซึ่งก็ น่าจะ
ยาก
ยากเหมือนกัน <chuckles>
มันคงพอทำได้แหละแต่มันคงแบบโคตรยากเลยถ้าพูดตรงๆ อืม คือแต่เราสามารถลดได้แหละ ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบขนมอย่างเงี้ยปกติที่บ้านจะมี
อืม
คล้ายๆรถเข็นอยู่อันหนึ่งซื้อมาจาก IKEA เนาะมันเอาไว้ใส่ขนมโดยเฉพาะเลย ด้านบนจะเป็นขนมถุงมีแทบทุกยี่ห้อเลย เออเป็นหลายๆยี่ห้อที่อยู่ในหนังสือเล่มเนี้ยอย่างเช่น
เออ
Pringles เต็มเลย เออแล้วก็จะมีขนมแบบเลชีโต๊ะอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเหมือนเราแบบตอนเย็นๆอย่างเงี้ยพอเลิกงานก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากกิน แล้วก็ดู Netflix หรือแบบดูทีวีสักนิดหนึ่งอย่างเงี้ยสักชั่วโมง2ชั่วโมง ใช่ไหม แล้วด้านล่างก็จะเป็นแบบพวกขนมอีกแหละคือมันเต็มไปด้วยขนมแล้วก็ทุกครั้งที่ได้ไปแบบห้างหรือแบบ
อืม
ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยก็จะต้องแบบรู้สึกถึงไอ้เจ้ารถเข็นตัวเนี้ยแล้วก็พยายามจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มพร่องแล้วนี่หว่าแล้วก็ ซื้อมาเติมให้เต็มพอมันเต็มแล้วก็รู้สึกดีอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยตอนนี้ก็เลย พออ่านเล่มนี้จบใช่ไหมก็ งดการซื้อแล้วพยายามแบบ กินของเก่าให้หมดแล้วอาจจะซื้อเพิ่มน้อยมากซึ่งอันเนี้ยตอนที่ไปบ้านทอยตอนนั้นเหมือนแม่ก็บ่นเรื่องนี้เหมือนกัน <chuckles>
ใช่คือเราอะกินเยอะ ครับผม
อืม
ครับพี่โอ <chuckles>
พี่โอได้ยังครับผม
ฮัลโหล 1 2 3 4ฮะเสียงชัดขึ้นไหม
ได้ยินเสียงพี่โอชัดมากครับ
ชัดขึ้นครับ
แต่พี่โอได้ยินเสียงพวกเราชัดไหมครับอันนี้แหละครับที่เป็นประเด็น
คือเสียงของทอยกับยศเนี่ยได้ยินชัดอยู่แหละแต่ว่าดูมัน
โอเค
delay หน่อย
อ่าตอนนี้น่าจะไม่ delay แล้วพี่
ภาพเนี่ย delay
ครับ
ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วแต่เมื่อก
อันนี้พี่โออยู่ที่ไหนนะขออีกทีครับ
ี้
พี่
ฟังอยู่ตลอดฮะ
โออยู่ที่ไหนนะครับ
อะไรนะ
<chuckles>
อยู่ที่ปรากฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่บ้าน
ที่ปราก
ไม่อยู่
อ๋อพาร์คโอเค
ปราก พราห้าพราห้าใช่ไหมพี่พราห้าที่ยุโรป
ใช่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 
ผมเคย
ที่เช็ค
ไปปรากมาด้วยพี่ผมชอบมาก
ฮะ 3:30
โอ
ครับผม้ พราห้าพราห้า
ตี ตี 3:30สุดยอดครับ
<chuckles> ไอ้ไอ้
อย่างนี้พี่ต้องไป
ไอ้ 3:30ไม่เท่าไหร่ฮะ
Prague Castle ปราสาทปราก Charles Bridge ผมเคยไป Charles Bridge สะพาน
ใช่ แวะ
Bridge
ไปมาแล้วฮะเมื่อวานแวะมาหน่อยแวะมาหน่อย
ครับพี่
เออ คือ
โอเค
อย่างที่บอก 3:30ไม่เท่าไหร่คือนอนตี 1
อ๋อโหพี่โอจริงๆเราสามารถเลื่อนได้นะพี่ <chuckles> สมมติว่า
ไม่ได้อันนี้มันเป็นเราต้องแบบ delicate แบบว่า
โอ้วินัย
โอเคครับ
มุ่งมั่น
Discipline นะครับผม
ครับผม
สุดยอดครับ
ที่สุด นะฮะไม่งั้นมันก็ต้องเลื่อนใช่ไหมเออ
ครับพี่โอ
ครับ
<chuckles> แต่ว่าจบไม่ใช่จบตรงเวลาเพราะตี
ก็ ครับ
4นี่ต้องไปขึ้นรถไฟแล้วครับอืม
โอ้ครับ
อันนี้คือพี่ไปเที่ยวเหรอครับหรือว่าไปดูงานอะไรเงี้ยครับ
ไม่ๆมาประชุมครับมาประชุม
โอ้
โอ้โฮสุดยอด
โฮ
อยากได้คนช่วยยกกระเป๋าบอกได้นะครับพี่ <laughs>
<laughs>
วันนี้ครับ
ไม่น่าจะคุ้มไม่ได้ไปไหนเลยอืมครับ
ครับผม
ครับก็เล่าเมื่อกี้
เหมือนผมมาสัมภาษณ์พี่โอเลย
<laughs>
ไม่มัน <chuckles> ขอบคุณเมื่อกี้ที่ฟังยศกับทอยพูดเนี่ยว่า ตอนที่อ่านเนี่ยส่วนตัวก็คิดเหมือนกันแล้วทำได้หรือเปล่าคืออย่างงี้บริบท ของหนังสือเล่มนี้แล้วกันครับจริงๆคนเขียนเป็นหมออังกฤษเนาะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเป็นหมอประเทศอังกฤษนะครับเป็นประเทศอังกฤษ แล้วก็คงเขียนในบริบทอาหารที่อยู่ตาม รอบตัวเขานั่นแหละนะฮะ ซึ่งถามว่ากลับมาดูแล้วเนี่ย ใช้กับบริบทไทยได้ไหม จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะถ้าเทียบกับอยู่ในเมือง อืม
อืม
นะฮะอยู่ในเมืองใหญ่ แต่ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดก็อาจจะเบาลงมาหน่อย นะ ในการเรื่องของแบบหาอาหาร สุขภาพกิน ง่ายขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าบางคนก็แบบทำกับข้าวกินเองนะเออ
อาหารธรรมชาติ
ไม่เหมือนในเมือง
อาหารธรรมชาติแบบนี้เปล่าพี่โอใช่ไหมครับต่างจังหวัดเหมือนเขาก็ยังทำเองกันค่อนข้างเยอะปลูกกินเองทำกินเองอะไรงี้
ใช่ๆผมก็ยังรู้สึก อย่างงั้นนะยังไม่ได้แบบ Ultra Processed ขนาดนั้นครับ
อืม
เดินตะหลงตลาดก็ยังเห็น อาหารที่ปรุงขายแล้วกันอืม มันก็ขายรถเข็น
คือผม
ขาย
เห็นด้วยเลยผมเห็นด้วยกับพี่โอเลย
สตรีตฟูดอย่างเงี้ย
คือผมรู้สึกว่า Ultra Processed มันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเสียเยอะอะไรเงี้ยอยู่ในร้านสะดวกซื้อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ครับผม
เนี่ย
จริงครับจริงๆเสริมนิดอย่างที่บ้านผมอะครับพี่โอก็เรียกว่า
อืม
ถ้าผมไม่ซื้อเข้ามาเองอะก็ไม่ได้กินเลยพี่เพราะว่าแม่ผมทำทุกมื้อ ก็คือได้กินแบบ ที่มันไม่ได้เป็น Ultra Processed จริงๆอะก็คือเป็นเนื้อแบบไปที่ตลาดเองอย่างเงี้ยแม่ก็ทำเองทุกมื้อไม่เคยซื้อเพราะว่า เวลาซื้อมาแล้วแม่ผมอาจจะกินยากนิดหนึ่งด้วยความที่เขาทำกับข้าวหนักนะ
อืม
เวลาพอไปซื้อมาเขาจะรู้แล้วโอ้โฮอันนี้เนี่ยแกงอันเนี้ยที่จริงมันต้องใส่อะไรอะใส่เกลือหรือว่าจริงๆมันไม่ควรใส่ซีอิ๊วอย่างเงี้ยเออพอแกกินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันปรุงผิดหลักแกอะไรเงี้ยแกก็จะพยายามไม่ซื้อ
อืม
ส่วนใหญ่ก็เลยได้กินที่มันไม่ process อยู่แล้วแต่ ผมเองนั่นแหละที่ <chuckles> เอาไอ้พวกเหล่าเนี้ยเข้าบ้านมาให้แม่กินด้วยยกตัวอย่างเช่นแบบพวก กล้วยฉาบอะไรเงี้ย กล้วยอะไรนะเขาเรียกกล้วยเบรกแตกเออที่มันอยู่ใน
อือๆๆๆ
พลาสติกอะไรประมาณเนี้ยครับ ครับ
พี่ปิ๊กสวัสดีฮะ
สวัสดีครับพี่ปิ๊ก พี่โอมด้วยครับ
ได้
สวัสดีพี่ปิ๊ก
โอ้โฮเต็มเลยครับ
พี่โอมพี่ทศนะครับผม <chuckles>
ครับ
ครับผม
คือกลับมาตรงที่ว่า คนรีวิวเรื่องนี้กันเยอะเนาะอย่างที่ทอยบอกไปตอนแรกฮะ กลับมาว่าเราจะปรับพฤติกรรมได้มากขนาดไหน วันนี้เราคุยเรื่องของ Connect the Book เนาะ นะ ผมคิดว่าพอมาคุยเรื่องของการปรับพฤติกรรมอะแน่นอนครับมันก็จะกลับมาอยู่ที่แบบ ไม่กี่เล่มอะที่แบบโอ้โห
อืม
ต้องหยิบอันนี้เท่านั้นอะมาแบบอ่านถึงจะปรับพฤติกรรมได้ใช่ไหมก็คือ Atomic Habits
Atomic Habits เป็นไงผมเหมือนรู้เลย <chuckles>
ครับ <chuckles>
ใช่ไหมฮะแล้วก็ Power of Habit ครับ
อาครับ
แล้วก็ จริงๆอะมันก็กลับมาไอ้ตรงกราฟเขาอะครับ ใช่ไหมฮะ ไอ้ที่เป็นรูปกราฟและที่ตัวโค้งอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะที่จะทำพฤติกรรมนั้นได้จะต้องมีทำได้ไม่ยากนัก ตัวกระตุ้นต้องแบบดีพอเราถึงจะทำสำเร็จ นั่นกลับมาเห็นด้วยกับที่ยศพูดเมื่อกี้เนี่ยคือต้องไม่เอาเข้าบ้าน
ครับ
คือบางทีแบบ
อืม
อยากทำให้ได้อะแต่ของมันอยู่ในตะกร้าที่บ้านอะ ฮะใช่ไหมมันก็ง่ายไงมันก็ทำได้กลับกันนะว่าสมมุติที่บ้านไม่มี จะกินทีต้องแบบออกไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต มันก็ยากขึ้น คือส่วนตัวเนี่ย ดูแลคนไข้ให้ลดน้ำหนักเหมือนกันฮะ
อืม
เรามีเด็กน้ำหนักตัว100กิโลเนี่ย เราก็บอกแม่เลยแม่น้ำหวานน่ะห้ามเอาเข้าบ้านมันอยู่ใกล้มือ ขนมขบเคี้ยวอะไม่ให้เอา มาอยู่ ในตู้เย็นในตะกร้าอย่างที่ยศบอกเนี่ย คือพอทำให้พฤติกรรมมันทำได้ยากเนี่ย ลดจริงๆลดจริงๆแล้วโดยเฉพาะเด็กที่ ยังไม่มีตังค์ไปซื้อกินเองอ่ะ <laughs> ใช่ไหมมันก็เลยลดได้ นะกลับมาที่ของผู้ใหญ่ก็อาจจะ ในช่วงการปรับพฤติกรรมก็อาจจะยากนิดนึง แล้วก็ โดยส่วนตัวอย่างที่บอกเรา connect the book แหละหนังสือเล่มหนึ่งคือ nudge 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 ก็คือที่กระตุกอะที่แปลเป็นภาษาไทยกระตุกต่อมอะไรประมาณนี้ ก็คือว่าเราต้อง set default บางอย่าง ให้มันเป็นพฤติกรรมปกติของเราเช่น สมมุติว่าไปร้านกาแฟอย่างเงี้ย ถ้าสั่งกาแฟเนี่ย default คือไม่หวานนะ ไม่ใช่ default หวานแล้วบอกว่าเอาไม่หวานหรือว่าหวานน้อย
ครับ
เราต้องปรับบริบทให้เป็นแบบนี้ให้ได้มันถึงจะแบบ ปรับพฤติกรรมอาหารได้อันนี้โดยส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นก็จะต้อง เวลาบอกคนไข้เนี่ยก็ต้องทุกอย่างต้องเป็น default ฮะ ทำให้เป็นเรื่องปกติของชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่กินหวาน ไม่กิน ultra processed food อะไรอย่างเงี้ย ขอแชร์สั้นๆประมาณนี้ก่อนฮะครับ
โยนเล่มไหนดีครับ
<chuckles> รู้สึกว่าตัวที่พี่หมอโอพูดมาก็น่าจะตรงสุดนะไอตัวอย่าง Atomic Habit อย่างเงี้ยคือ เหมือนในหนังสือเล่มนั้นแล้วก็มันเชื่อมกับอีกหลายเล่มที่มันเกี่ยวกับเรื่องการปรับพฤติกรรมมันก็ต้องให้เริ่มจากเล็กๆก่อน เสมอ คือบางครั้งพอเราตัดทั้งหมดเลยเราก็อาจจะทำไม่ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นเอาง่ายๆอย่างเช่นไอ้รถเข็นขนมอย่างเงี้ยสมมติว่าเราจะไม่ให้มันมีเลยยกตัวอย่างเช่นเอาไปทิ้งให้หมดเลยอย่างเงี้ย สุดท้ายพอเราโหยจริงๆอ่ะ แล้วสุดท้ายพอมันเหมือนความอดทนมันถึงจุดสิ้นสุดเนี่ย <chuckles> มันระเบิดตู้มเราก็จะแบบไปแล้ว ขอสักหน่อยเถอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะกินได้เรื่อยๆยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบไอ้ขนมที่มันชอบอยู่ในเล่มเนี้ยก็คือไอ้ Pringles เนี่ยโดนพูดถึงเป็นประจำอะ คือลองย้อนกลับไปดูเนี่ยมัน รู้สึกมันตรงกับที่เขาพูดมากเลยไม่แน่ใจแบบมีใครได้แบบอ่านไปถึงตรงนั้นไหมนะมันจะเป็นประมาณว่า ดีไซน์ของขนม Pringles ที่มันเป็นโค้ง ตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดลองเอามาแปะที่ลิ้นของเราอะชิ้นแรกอะมันจะพอดีกับความโค้งของลิ้นเราเหมือนกันทำให้ ปุ่มรับรสของเราทุกปุ่มในปุ่มลิ้นเนี่ยครับมันแทบจะสัมผัสทั้งหมดเลยอะหมายถึงไอ้มันฝรั่งตัวนี้มันแทบจะสัมผัสทั้งหมด คือเหมือนมันถูกออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ แต่เขาก็บอกในหนังสือว่าแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างนั้นถึงขั้นนั้นเลยจริงไหมหรือเขาแค่ออกแบบมาเฉยๆแต่ว่ารูปร่างของมันน่ะ อันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถกินแค่ชิ้นเดียวได้ จริงๆแล้วเรากินแค่ 5-10 ชิ้นน่ะมันควรจะพอกับปริมาณที่เราต้องการในแต่ละวันแล้วอะพี่แต่ว่าเราสามารถกินได้ 2-3 กระปุก เพราะว่ารสเค็มอย่างเงี้ยมันเปิดความอยากอาหารของเราเพิ่มเข้าไปอีก เพราะว่ามันก็เป็น UPF ใช่ไหมพี่โอมันก็ทำให้เหมือน ความอิ่มหรือว่าความพอของเรามันหายไปอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าถ้าจะเชื่อมโยงกับหนังสือเล่มอื่นนะผมว่าที่พี่โอพูดมาผมว่าอันเนี้ยก็น่าจะพอสมควรแล้ว คิดว่าค่อยๆปรับดีกว่ายกตัวอย่างเช่นแบบเราอาจจะมีเยอะมากเราก็ อาจจะค่อยๆกินมันน้อยลงก็ได้จะได้แบบรู้สึกไม่หักดิบจนเกินไปแล้วสุดท้ายเราค่อยไม่ซื้อเข้าอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น ของทอยมีไหมเล่มที่น่าจะเชื่อม
มี ผมอะ ชอบหนังสือเล่มนี้ทุกอย่างเลยไอ้ Ultra-Processed People เนี่ยแต่ผมอะไม่ค่อยชอบ ที่เขาบอกว่า will power will power หมายถึ
อ๋อ
ง ขนมพวกนี้มันถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อ manipulate พวกเราใช่ไหมพี่แบบว่า manipulate reward pathway ในสมองให้เราแบบรู้สึกแบบโดพามีนมันหลั่งออกมาให้เราอยากกินมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ฝืนสิ่งนี้ไม่ค่อยได้ แล้วเขาเลยแบบ
อืม
บอกว่า will power อย่างเดียวไม่พออะไรเงี้ยสำหรับทอยอ่ะทอยเชื่อว่า
อืม
will power อย่างเดียวพอ หนังสือที่ทอยชอบมากที่สุดในชีวิตเนี้ยหนึ่งใน top 5เลยยศน่าจะเคยได้ยินแล้วก็ How to be Better at Almost Everything ครับผม คือ มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง generalism แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันจะพูดเรื่องปรัชญาค่อนข้างเยอะพี่โอเขาบอกว่า มนุษย์เราอ่ะมีสิทธิ์ในการเลือกทำอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่แต่ว่าเราไม่ควรจะทำอะไรก็ได้ พี่มีสิทธิ์จะกินอะไรก็ได้แต่เราไม่ควรจะใช่เล่มนี้เลยยศคือเราอ่ะมีสิทธิ์จะกินอะไรก็ได้แต่เราไม่ควรจะกินอะไรก็ได้พี่
เล่มนี้ อืม
แล้วทอยเลยรู้สึกว่าแบบสำหรับทอยอ่ะ ถ้าเกิด เรามีสิทธิ์จะกินอะไรก็ได้แต่เราเลือกกินพิซซ่าทุกมื้อเราเลือกกิน UPF ทุกมื้อใช่ไหมพี่น้ำหนักตัวเรา5ปีข้างหน้ามันจะเพิ่มขึ้น2เท่าจนเราเดินไม่ได้อีก5ปีข้างหน้าเราก็จะเสียอิสรภาพไปหมดเลย แปลว่าวันนี้เรามีอิสรภาพที่จะทำอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดเราเลือกทำสิ่งที่ผิดเนี่ย ชีวิตเราอีก5ปี10ปีข้างหน้ามันจะเดินในทางที่ผิดเลยประมาณเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยทอยเล่าให้ยศฟังบ่อยแล้วแล้วทอยใช้หลักการเนี้ย
อืม
ในการดำรงชีวิตตอนนี้เลยก็คือเลือกทำสิ่งที่ถูก เลือกทำสิ่งที่ดีให้มากกว่าสิ่งที่ผิด ไม่ได้แปลว่าทอยจะเลือกถูกตลอดใช่ไหมพี่ทอยก็มี เวลาที่ทอยเลือกผิดเหมือนกันเลยเลือกทางที่ผิดเลือกเดินทางที่ผิดอะไรเงี้ย แต่หน้าที่พวกเราคือต้องดึงตัวเองกลับมาให้ได้แล้วก็เดินบนทางที่มันถูกต้องกินอาหารที่มันเป็นธรรมชาตินู่นนี่นั่น สโตอิกเราจะมีคำพูดหนึ่งบอกว่า live in accordance with nature ก็คือใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับ ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา ซึ่งไอ้ UPF เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติเลยอย่างที่เราได้อ่านหนังสือกันนะฮะ
อืม
synthetic นู่นนี่นั่น ประมาณนี้ครับทอยเลยรู้สึกว่าแบบสาวทอยอ่ะ will power อ่ะ solve ปัญหานี้ได้คล้ายๆที่พี่โอบอกเมื่อกี้เลยอย่าซื้อมันเข้าบ้านแต่แรกเราจะได้ไม่ต้องกินมันอะไรเงี้ยครับผม
มันมีความท้าทายอีกอันหนึ่งซึ่งข้อดีของการที่เรามาทำวันเนี้ย
ครับ
มันแก้ปัญหานั้นนะ คือว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะเราจะชอบพูดประโยคนี้นะพอเราได้อ่านหรือว่าได้รับสื่อมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย
อืม
อาหารพวกนี้มันไม่ควรทานนะ คือถ้าเราไม่อ่านเลยเราจะไม่รู้ว่าก็กินได้อะใช่ไหม
จริงนะพี่
มีแบบผ่าน นั่นนู่นนี่มาหมดเฮ้ยในทีวีก็โฆษณา ก็ผ่านมาตรฐานนั่นนู่นนี่เฮ้ยมันก็น่าจะกินได้นะ แต่พอมาได้อ่านได้พูดคุยใช่ไหมเราก็เริ่มเฮ้ย มันก็ไม่น่าใช่นะ นะฮะซึ่งจะบอกเรื่องอาหารพวกนี้เนี่ย ทางกระทรวงนะ ทำงานอยู่กระทรวงเนี่ยกรมอนามัยเนี่ยจริงๆก็จะพูดเยอะแหละน้ำตาลให้น้อยเค็มให้น้อย มันก็คล้ายๆกันฮะแล้วก็ในขนม หลายๆอันนะ เขาก็จะเขียนสัดส่วนน้ำตาลไขมันคาร์โบไฮเดรตไว้ แล้วเขายังเขียนถึงขนาดว่า ไอ้ถุงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสัดส่วนของเท่าไหร่ ที่เรากินได้ต่อวัน เราจะเห็นน้ำกระป๋องหนึ่งนะน้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งเนี่ยบอกว่าอยู่ที่ประมาณสัก17กรัม เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราบริโภคได้ในแต่ละวันเพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่จะทำให้เราตัดสินใจจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรสมมติไม่รู้เลยเนี่ยก็ทานไป นะพอรู้แล้ว โอ้โห อ่านเล่มนี้ปุ๊บเนี่ย จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เราทานอะไรได้บ้างเนี่ยกินอะไรบ้างเนี่ย <laughs> ฮะก็แชร์นะเพราะนั้นมันต้องเริ่มจากจุดนี้ด้วยว่าแบบอ๋อ
ครับ
รู้นะว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีแล้วก็ใช้การปรับพฤติกรรม ใช้พลังใจร่วมด้วยรวมถึงใช้ เครื่องมือต่างๆในการช่วย อีกอันหนึ่งที่เขาพูดบ่อยๆเรื่องของ Nudge เนี่ยก็คือ ขนาดของจาน เขามีงาน
ครับ
อืม
วิจัยชัดเจนว่ากินจานใหญ่แล้วก็ตักเยอะกินจานเล็กแล้วก็ตักน้อยมันก็เป็น default ของเราอยู่แล้ว ของชีวิตใหม่ ครับก็แชร์ประมาณนี้ครับ
จริงเหมือนกันนะพี่พูดถึงขนาดของจานยกตัวอย่างเช่นแบบ เวลาเราไปร้านบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยพี่ถ้าสมมติจานมันเล็กเราจะรู้สึกหงุดหงิดนะแบบว่าต้องไปหลายรอบมากเลย
เขาเรียกว่า Parkinson Law
เออ ใช่
เขาเรียกว่า Parkinson Law พี่อันเนี้ยแบบว่าสมัยก่อนจริงๆอะมนุษย์เราอะสุขภาพดีเพราะว่าจานข้าวมันเล็ก
อืม
แต่พอเราผ่านมา100ปี200ปีจานข้าวมันเริ่มใหญ่ขึ้นใช่ไหมพี่แล้วเราก็แบบเหมือนเรา fill ข้าวไปอยู่ในจานได้เยอะขึ้น Parkinson Law มันบอกว่าอย่างงี้ใช่ไหมมันบอกว่า work will fill up the time that we have หมายถึงถ้าเกิดพี่มีเวลา1ชั่วโมงแบบเนี้ยพี่ก็จะสามารถทำงาน1ชั่วโมงจบได้ถ้าพี่มีเวลา3ชั่วโมงพี่ก็สามารถจะ fill งานเข้าไปให้มันครบ3ชั่วโมงได้เหมือนกันอะไรเงี้ยอีกตัวอย่างหนึ่งของ Parkinson Law คือตัวบัตรเครดิตอะไรเงี้ยพี่เช่นถ้าเกิดสมัยก่อนบัตรเครดิตวงเงินทอย 30,000 บาทตอนทอยเริ่มทำงานใหม่ๆ ก็เกือบเต็ม <laughs> 28,000 ตอนนี้วงเงินเลยแสดงว่าขึ้นมาเป็น100,000ก็ใช้ 90,000 มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อเข้าไปถึงแบบสเปซที่มันมีอยู่เนี่ยคล้ายๆที่พี่โอบอกเมื่อกี้เลยเรื่องจานข้าวฉะนั้น จานข้าวเล็กๆก็ช่วยเยอะทอยเอาจริงทอยมีเสริมจากยศทอยรู้สึกทอยมี คล้ายๆกับเป็น สิ่งที่ทอยเชื่อพี่ทอยไม่ชอบกินข้าวอิ่มเกินไป คือทอยรู้สึกว่าอิ่มเกินไปอ่ะทอยจะไม่ค่อย
อืม
productive เลยทอยจะแบบปวดท้องอืดท้อง เอ้ยไม่อยากจะอ่านหนังสือไม่อยากทำงานแล้วอยากจะนั่งพักเฉยๆอะไรเงี้ยฉะนั้นกินให้แบบ เดินทางสายกลางเนี่ย golden mean เนี่ยทอยว่าเนี่ยเรื่องใหญ่มาก ครับผม UPF กินได้แต่ก็อย่ากินเยอะ กินน้ำเยอะไปยังตายได้เลย
อืม
<laughs> ใช่กินน้ำเยอะไปก็ไม่ดีเหมือนกันทอยเลยรู้สึกว่าทุกอย่าง มันควรจะเดินทางสายกลางไม่ได้แปลว่าเราต้องเลิกทั้งหมดแต่อาจจะแบบ ลดมันลงมาให้อยู่ในระดับที่แบบร่างกายเราสามารถขับมันออกมาได้อะไรเงี้ยครับผม
อืมอืม
แต่จริงๆเสริมจากพี่โอแล้วก็ทอยนะจริงๆพอเราอ่ะน่าจะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกไส้กรอกหรือว่าพวกไอ้ UPF อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีแต่ว่าเราไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ที่ทำให้มันไม่ดีอ่ะ แต่ผมว่าพี่โออาจจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ แต่ว่าผมว่าเอาจริงไม่รู้เลยว่ามันไม่ดีถึงขั้นไหนหรือว่า ไอ้ที่ว่าเขาแปรรูปมาจริงมันแปรรูปถึงขั้นไหนอย่างเงี้ยจนพอเรารู้ว่าโอเคพวก UPF มันคือสิ่งที่หน้าตาคล้ายอาหาร เหมือนแบบมันเคยเป็นอะไรสักอย่างมาก่อนแล้วมันถูกแยกโมเลกุลแล้วมันก็ถูกเอามารวมใหม่ในรูปแบบใหม่อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า แม่งก็สยองเหมือนกันนะ <laughs> ในมุมผมนะ
อืม
ผมว่าสยองอยู่
คืองี้ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะพอกลับมา
ครับ
จริงๆแล้วคนที่ ในบุคลากรทางการแพทย์ที่รู้หมดเนี่ยเราก็เรียกว่านักกำหนดอาหาร dietitian นะฮะ เขาก็จะรู้แหละว่า อะไรทำมาจากอะไรเพราะว่าเขาก็เรียนนะ อันนี้เนี่ยจะ connect อันหนึ่งคือ ยกตัวอย่างเรื่องของการปรับพฤติกรรมแล้วกันว่าถ้าจะทำให้ได้จริงๆเนี่ย การหักดิบเนี่ยมันยากแล้วสุดท้ายเนี่ย พอมันเชือกที่มันตึงไปมันขาดแล้วมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะนั้นหลักการคือ balance ก่อนนะแล้วค่อยๆลดลงค่อยๆปรับพฤติกรรม เนาะ แล้วก็ ในช่วงที่ปรับเนี่ยเราอาจจะต้องมีความรู้มากขึ้นสมมุติเช่นกินก๋วยเตี๋ยวเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว ลักษณะเส้นของก๋วยเตี๋ยวแต่ละอันเนี่ยพลังงานไม่เท่ากันนะ ดังนั้นเราก็อาจจะต้องเลือกกินอะไรที่มันเป็นแป้งน้อยหน่อยสมมุติว่าเราชอบกินแบบก๋วยเตี๋ยวแบบ มากๆอะไรเงี้ยแต่ชีวิตต้องลดแป้งนะตอนนั้น เพราะว่าน้ำหนักเยอะเกินไป เราก็อาจจะต้องกินบะหมี่ที่ทำจากเส้นโปรตีนเพิ่มมากขึ้น ครับมันก็เป็นการปรับเนาะ หรือว่าอย่างขนมปังเนี่ยโอ้จริงๆขนมปังไปดูที่เชลฟ์นะมันก็จะแบบโอ้โหเยอะมีมากมายฉะนั้นจริงๆขนมปังอันไหนที่ อันตรายน้อยสุด <chuckles> นะฮะนะ เราก็จะต้องดูแบบนั้นสมมติว่าต้องเลือกจริงๆนะคือแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ไปกินบุฟเฟ่โรงแรมอาหารเช้าแล้วกัน เมื่อวานแบบเพิ่งเดินแล้วก็รู้สึกว่า
ไส้กรอก <chuckles>
เฮ้ย ถูก
มันมีคอนเฟกต์
ไส้กรอกแครอท มัน process หมดอะต้องแบบ มันเหลืออะไรให้ทานบ้างอะ
ไข่ดาวไหมพี่ไข่ดาวไข่ดาว <chuckles> ไข่ดาวไข่ดาว
ใช่ไหมครับ อะไร อาจริงสุดท้ายกินไข่ดาว2ฟอง มะเขือเทศผัก
อืม
แล้วก็หยิบไส้กรอกมากินนะชิ้นหนึ่ง
<chuckles>
2ชิ้นหรือ2ชิ้นนะจำไม่ได้ มันไม่งั้นมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผมก็เห็นนะโอ้โฮเฮ้ยไส้กรอกรสเนี้ย เค็มดีจังเลยเราก็กินอะ แต่ว่าน้อยหน่อยอืมอืม
ผมเลยแบบ คล้ายๆกับที่พี่โอกับยศบอกเพราะว่ามันเดินทางสายกลางได้พี่ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ต้องเลิก100%ผมนั่งฟังชาลีมังเกอร์อะไรเงี้ยเพื่อนวอร์เรนบัฟเฟตแกเสียตอนอายุ99แกบอกแกกินโค้กก็เหมือนวอร์เรนบัฟเฟตอะพี่แกชอบกินโค้กอะ แกนั่งสัมภาษณ์แกยังกินโค้กอยู่เลยแกกินจนอายุ99แกบอกว่าก็รู้ว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าอันนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยพอรู้สึกว่ามันแบบทุกอย่างมันเราเลือกได้ก็แค่อย่าให้มันมากอย่าให้มันน้อยเกินไปประมาณนี้
อืม
อืมๆครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ต้องกลับมาว่าต้องรู้ด้วยนะว่าอะไรไม่ดีบางทีแบบทำแบบไม่ดีแบบไม่รู้ตัวอืม
ครับ
อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ครับ
<chuckles>
ซึ่งเราก็ต้องหาข้อมูลมาเรื่อยๆอะครับถามว่ากลับมา
ครับ
connect ว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงอะไรดีไม่ดีเนี่ย เพราะฉะนั้นจะหยิบอะไร ลงตะกร้าในเวลาเราช็อปปิงกัน ก็ต้องรู้ก่อนเฮ้ยต้องหยิบฉลากมาดู ใช่ไหม อันนี้เป็นยังไง สัดส่วนของอาหาร เป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ หรือว่าความรู้บางอย่างคุยกับน้องที่เป็นเชฟอะ เขาบอกว่า น้ำมันมะกอกเรารู้ว่าดีใช่ไหมแต่ว่าเอามาปรุงผิดวิธีก็เป็นพิษได้ อืม
อืม
โดนความร้อนอะไรมาพี่ใช่ไหมครับ
เนี่ยเฮ้ยจะรู้ได้ไงต้อง ใช่ๆ
อา อันนี้จริงเลยครับผมบางอย่างโอ้ทอยชอบพอยเมื่อกี้มากเลยพี่โอบางอย่างเป็นเรื่องดีแต่ใช้ผิดวิธีกลายเป็นเรื่องแย่ได้เหมือนกันตัวอย่างเช่น
อืม
Social Media <laughs>
<laughs>
ทอยว่าทุกอย่างเป็นอย่างนั้นเลยพี่ทอยว่าในโลกเนี้ยไม่มีดีกับไม่ดีอะ ดีไม่ดีอยู่ตรงที่ หมายถึงของทุกอย่างเกิดขึ้นมาในโลกเนี้ยไม่มีดีไม่มีไม่ดี อยู่ที่การนำเอามาใช้มากกว่า เทคโนโลยีเกิดมา
ครับ
ตัวมันแบบมัน neutral มากเลยมันเป็นกลางมากแต่ว่าอยู่ที่มนุษย์พวกเราเนี่ยเอามาใช้
อืม
ดีไม่ดีทอยว่า UPF อะมีข้อดีนะพี่ หมายถึง ความสะดวกใช่พี่ก็คือประหยัดเวลาถ้าเกิดเราทำอาหารกินเองอาจจะต้องโอ้โฮเตรียมของ ผัดกับข้าวล้างจานอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยแต่ว่า UPF ใส่ไมโครเวฟ3นาทีเรากินเสร็จปุ๊บเราไปทำงานต่อได้มันได้แคลอรีขึ้นมาแล้วเราก็ไปทำงานต่อได้ใช่เปล่าพี่
อืม
พอรู้สึกว่าแบบ ในโลกนี้ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียเราแค่ต้องเข้าใจมันอะไรเงี้ยเหมือนที่พี่โอบอกเลยเข้าใจว่าข้อดีข้อเสียคืออะไรรู้ว่า สิ่งไหนคือสิ่งดีสิ่งไม่ดี ยศคิดว่าไงบ้าง UPF มีข้อดีเปล่ายศ เราพูดข้อเสียมาเยอะแล้วมีข้อดีไหม
คิดว่าข้อดีมีนะก็คือยกตัวอย่างอย่างเช่นจริงๆในหนังสือเล่มเนี้ยก็มีบอกนะ เรื่องที่แบบสมมุติประเทศที่มันขาดแคลนจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ในบางช่วงที่เราไม่มีอาหารอะไรให้ส่งให้เขาหรือแบบจริงๆมันต้องใช้ทุนเยอะมากแล้วแบบอาจจะไม่มีใครที่อยากจะออกเงินขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า ในเฟสแรกที่สามารถช่วยเขาได้ก่อนน่ะ พวก UPF อาจจะช่วยได้ในเฟสแรก เหมือนแบบถ้ามันไม่มีอะไรแล้วจริงๆแบบมัน
อืม
ไม่ต้องการเวลาหรือว่ามันต้องการความเร็วอย่างเงี้ยเออมันน่าจะช่วยได้ตรงนั้น เออแต่ส่วนที่เหลืออย่างความเร่งรีบอย่างเงี้ย คิดว่าก็น่าช่วยได้เหมือนกันยกตัวอย่างอย่างชัดๆเลยเวลาเราตื่นสายอย่างเงี้ย ก็น่าจะพอช่วยได้อยู่ มันมี2ทางเนาะ1อด2ก็คือกิน UPF ไปก่อน อืม
ครับ
ประมาณนี้ครับ ครับพี่โออยากให้ฝากหนังสือหน่อยไหมพี่เพราะว่าน่าจะใกล้ได้เวลาพี่โอแล้ว
เหลืออีก 1 นาทีครับ ผมว่าคำถาม อยู่ที่ว่าจริงๆผมอยากคำถามนะเล่มนี้มันหนาเล่มนี้มันหนาถามทั้งสองท่านเลย
ครับ ครับผม
ต้องอ่านให้จบไหม
ไม่พี่ <laughs> ทอยข้ามไม่อ่านบทที่แบบว่า
ไม่ครับ
UPF ทำอะไรกับสมองเราได้บ้างเลย How UPF affect your brain อะไรเงี้ยทอยว่าบทนั้นทอยว่าสำคัญสุดเลย ครับผมจะได้เข้าใจว่ากินเยอะๆมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ครับและยศนะฮะ
ผมว่า จากที่ผมอ่านมานะพี่ถ้าอ่านทั้งหมดนะ ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้มาคุยเพราะผมน่าจะอ่านไม่จบ เออ คือมันอ่านข้ามได้เพราะว่าบางในเนี้ยมันมีงานวิจัยเยอะมากๆเยอะแบบสุดๆแหละพี่คือผมว่าในทุกๆบทอ่ะมันจะมีส่วนที่เราอ่านเรารู้ประมาณเนี้ยเราพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งบทอ่ะผมก็อ่านบทละนิดละหน่อยที่แบบรู้สึกว่าเออเราอันเนี้ยเป็นความรู้ที่เราไม่เคยรู้เลยเพราะว่าศัพท์วิทยาศาสตร์มันเยอะมากๆถ้าถือว่าแบบเล่มเนี้ยอ่านง่ายหรืออ่านยากในมุมผมอะถ้าอ่านให้จบแบบผมว่ายากแต่ถ้าเกิดอ่านให้รู้อะผมว่าโอเคอยู่ครับแล้วก็น่าจะ happy มากด้วยสำหรับ ใครที่สนใจที่จะลดน้ำหนักเล่มนี้น่าจะช่วยได้เหมือนกัน ครับ
ครับ ส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าอ่านไม่ต้องจบไม่ต้องหมดทุกบรรทัดแต่อย่างงี้ ในเขาเรียกว่าอะไรนะในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งการที่ตัวอย่างเยอะมันก็บิว ให้รู้ว่าอันตรายจริง
ครับ
สมมุติว่าอ่านสัก 20% แล้วกันเราก็แบบอาจจะกลัว 20% พออ่านหมดโอ้โฮเฮ้ย มันให้โทษกว่าที่คิด อืม นะฮะ แล้วก็เพราะฉะนั้นมันตัวอย่างมันก็เลยเยอะ นะก็ค่อยๆบิวไปเห็นไหมทั้งยศทั้งทอยเป็นคน เขียนอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเอ๊ะทำไมเราต้องยกตัวอย่าง อ๋อ เพื่อให้คนฟังเข้าใจคนอ่านเข้าใจมากขึ้น
อืม
ครับตัวอย่างมันเยอะมากเลยพี่
จริงครับผมสุดยอดครับ
ก็
<chuckles>
ประมาณนี้ครับไป
วันนี้ ขอบคุณพี่โอและยศมาก
ทุกคนต้องไปกิจกรรมฮะเดี๋ยวตกรถไฟเหมือนกัน
ครับพี่โอ้วันนี้ขอบคุณมากครับสนุกมากเวลาผ่านไปเร็วมาก
ครับ
<chuckles>
ขอบคุณครับทุกคน
เวลาผ่านไปจริงๆนะครับคุยหนังสือ 10% ที่เหลือเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
connect อย่างอื่นโอเคครั้งหน้าพบกันอีกที
<chuckles>
ไว้เจอกันครับพี่โอ
เสาร์หน้าสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
เจอกันครับเจอกันครับยศ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ มีคนถามว่าเปลี่ยนความคิดในการกินไหมเปลี่ยนนะฮะเห็นด้วยครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ